สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ SatUpdate ของเรานะคะ อยู่กับบรรยากาศที่หลังจากที่ชาวบ้านมาฟังข้อมูลตอนนี้ก็กลับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อาจจะผิดหวังนิดหน่อยค่ะสำหรับการที่นำคูปองมาแล้วก็อยากที่จะมารับแลกเป็นกล่องทีวีดิจิตอลไปเลย ก็อาจจะพลาดนะคะ ติดปัญหาที่ทุกคนก็เข้าใจอยู่แล้วแหละ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเราไปคุยกับพ่องาน ซึ่งเขามาในฐานะของผู้ประกอบการร้านจานดาวเทียม และก็เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะ จะเป็นอย่างไรไปพูดคุยกับเขามาตามมาเลย ฮัลโหล สวัสดีอีกหนึ่งรอบค่ะอ่ะ
สวัสดีครับ
เนี่ย <laughs> เขาก็ต้องลงแบบคุยกับ
เดี๋ยวพี่ ทีวีสัมภาษณ์
<laughs> สมาคมของเขานิดนึง
ใช่ครับ
หมู่บ้านนี้เนี่ยไม่ใช่หมู่บ้านที่ผู้ใหญ่ดูแลอยู่
ไม่ใช่ครับ
แล้วเราต้องมาประสานงานอะไรยังไงบ้างคะ
ก็เราก็ติดต่อผ่านคือผู้นำชุมชนในท้องที่นะครับเพื่อจะเอาเกณฑ์ประชาชนมาเพื่อเราจะให้เราอธิบายเล่าความรู้
ค่ะ ค่ะ อืม
ว่าดิจิตอลมันดียังไง
ค่ะ
รัฐบาลสนับสนุนอย่างไรถึงออก ดิจิตอลทีวีมา
แล้วในฐานะที่เราเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้นำชุมชน เท่าที่นิกดูข่าวมาค่ะว่าผู้นำชุมชนเองผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี้ยพยายามรวบรวมบัตรประชาชน พยายามรวบรวมสำเนามาแลกให้ แล้วกสทช.ก็ออกมายืนยันว่าเนี่ยมันผิดกฎหมายนะ
ครับ
แล้วเรามาโจ่งแจ้งขนาดนี้ไม่กลัวเหรอคะ
คือเราไม่มีวัตถุประสงค์ที่จะมาหลอกชาวบ้าน
อืม
ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านเรียนอิเล็กทรอนิกส์ เป็นเจ้าของร้าน
ค่ะ
แล้วก็มีความรู้ พอสมควรเรื่องของ
ค่ะ
คูปองดิจิตอล
อืม
เราไม่ได้มาบอกว่าเอ้ยคุณต้องเลือกผมนะ
ค่ะ
ผมบอกว่าคุณจะไปซื้อโทรทัศน์ก็ได้ก็เอามาโชว์
อา
ก็บวกตังไป
อ๋อ
ซื้อกล่องที่มีราคาสูงก็บวกตังไป
ค่ะ อืม
แล้วหรือจะเอาแค่ เท่าทุน
ค่ะ
690 บาทก็แลกไปฟรีๆ
อืม
ถ้าแลกฝากได้ไม่ผิด
ค่ะ คือมันอาจจะเป็นประเด็นที่แบบว่ามีคูปองแล้วก็อยากจะใช้แล้วอีกอย่างหนึ่งสื่อก็ไม่ได้บอกชัดเจนงี้ไหมคะอืม
สื่อ ครับ ไม่ละเอียดใช่ครับทางภาครัฐเนี่ยอธิบายได้ไม่มากนัก
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือประชาชน ในรากหญ้าเนี่ย ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องดิจิตอลทีวี
ใช่
เราก็ต้องมาให้ความรู้เขา
โอ
นะค้รับส่วนเรื่องการขายนะมันเป็นเรื่องของ อาชีพอะครับ
อาใช่
เราประกอบอาชีพนี้โดยตรง
ถูกต้อง
ก็ต้อง ขายกันไป นะครับประมาณนั้นแต่ว่าเราไม่ได้บังคับเขานะ
อืม ค่ะ
ฝากเราเราก็แลกให้ถ้าไม่ฝากก็ไม่ว่ากัน
โอเคอันนี้นี่พอจะเข้าใจค่ะ แต่อีกส่วนหนึ่งในฐานะของผู้นำชุมชนอะไรเงี้ยหรือว่าในส่วนของภาครัฐเองเนี่ย
ครับ
บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็แบบแซมๆเรื่องของการแบบซื้อเสียงหาเสียงอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวไหมอะคะ
อ๋อถามว่าเกี่ยวไหมตัวนี้ก็ มันเป็นลักษณะว่าเรา อาสามาเป็นตัวแทนของประชาชนนะครับ
ค่ะ
ความใกล้ชิดกับคนในพื้นที่เราแน่นอนอยู่แล้วสนิทกันก็ฝากแลกอันนี้ไม่เป็นไรแต่ว่าถามว่าเขาจะฝากแลกอย่างเดียวไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาจะกลัวว่าคูปองหายแล้วก็มาสาธิตให้ดูว่าคูปองมันไม่น่าจะหายเพราะว่ามันต้องมีโค้ดทุกตัวไม่ว่าจะเลขเครื่อง
อ๋อ ค่ะ ใช่ใช่
เลขบัตรประชาชนเลขเจ้าบ้านและที่สำคัญคือมีเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนและทะเบียนบ้านด้วย
อะฮะ อะฮะ อืมๆ อืม
ซึ่งต้องใช้คู่กันทั้งหมด
ค่ะ
เราก็มาตรวจสอบเอกสารเบื้องต้นนะครับแล้วก็ทำการบ้าน
อ้อ
แล้วก็เอากล่องมาให้เขาและอีกส่วนหนึ่งก็คือ เครื่อง
ค่ะ
ที่มีในท้องตลาดไม่พอแก่ประชาชนในทั่วในทันที
ใช่ เออมันไม่ได้สอดรับกับระยะเวลาที่เขาให้มาด้วยอ๋อ
ใช่ครับต้องครับ
อะก็อาจจะเป็นประเด็นที่จะต้องไปปรับแก้ไขกันเพิ่มเติมนะคะแต่สุดท้ายค่ะสำหรับพื้นที่ของนครปฐมเองผู้ใหญ่อยากพูดอะไรสำหรับลูกค้าบ้าง
ใช่ครับ ก็อยากจะบอกกับประชาชนชาวนครปฐมนะครับว่า ท่านต้องเลือกนะครับที่จะใช้คูปองให้เหมาะแก่ตัวท่านนะครับท่านจะแลกทีวีท่านก็แลกนะครับท่านจะแลก
ค่ะ อืม
set-top box ที่มีราคาแพงกว่าท่านก็เอาคูปองบวกจำนวนเงินที่ท่านต้องการจะซื้อไปแลกซื้อ set-top box ในส่วนที่ท่านต้องการ
ค่ะ
หรือท่านคิดว่ามันไม่ได้เอาไปใช้อะไรมากมายแค่ดูทีวีท่านก็เอา คูปอง690 บาทแลก set-top box ที่มีราคา690 บาทเข้าทุนนะครับก็แลกไปนะครับก็ใช้ได้เลย
ก็ได้อืม
ส่วนหนึ่งที่เราอยู่ต่างจังหวัดเราต้องใช้ปีกนะครับถ้าประชาชนติดตั้งไม่เป็นก็ติดต่อร้านตัวแทนจำหน่าย
ค่ะ อืม
อย่างร้านดาวเทียมนครปฐมเนี่ยครับไม่หนีไปไหนแน่นะครับในจังหวัดนครปฐม
อา ค่ะเขายินดี
นะครับเราอยู่ในพื้นที่นานครับ
นี่นะคะเขายินดีที่จะให้ข้อมูลทุกอย่างเลยถ้าใครที่ยังมีข้อสงสัยยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับทีวีดิจิทัลรวมถึงทีวีดาวเทียมด้วยนะคะ
ครับ
ดาวเทียมนครปฐมโดยผู้ใหญ่พงษ์ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ